แต่ว่าวันนี้วาระเรื่องของช้างก็มีการรณรงค์ซึ่งจะเห็นในหน้าโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ
ครับ
อืม
ไทม์ไลน์เนี่ยเต็มไปหมดเลยคือเป็นปรากฏการณ์ที่คนดังศิลปิน
ครับ
สื่อมวลชน แล้วก็องค์กรต่างๆเขาพร้อมใจกันเอาชอช้าง
อืม
นะคะออกจากชื่อหรือว่าชื่อองค์กรนะคะ เพื่อเป็นการรณรงค์ในแคมเปญชอช้างช่วยช้างของ WW ประเทศไทยกองทุนสัตว์ป่าโลกวันนี้รณรงค์กัน ทั้งวันเลยนะคะทั้งเป็นโครงการรณรงค์ต่อต้านการค้างาช้างค่ะ
ครับ
อืม
คุณบัญชาชื่อหายไหมคะ
ชื่อหายเลยนะครับที่เห็นอยู่หน้าจอชื่อผมบัญชาชอช้างก็หายไป
อา
นี่เป็นการรณรงค์ให้เรารู้ว่าถ้าเผื่อช้างเนี่ยจากการสำรวจเนี่ยปรากฏว่าช้างทั่วโลกเนี่ยนะครับถูกฆ่าตายไปปีละเกือบ 20,000 ตัว
ค่ะ
ถ้าช้างหายไปแล้วชอช้างซึ่งเป็นพยัญชนะที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยหายไปเราจะรู้สึกยังไง
ครับทั้งๆที่
เป็นเรื่องของค่ะ
ครับ
ข้อมูลเนี่ยออกมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์การฆ่าช้างเพื่อเอางาไม่ได้ปรับปรุงดีขึ้นไปแต่อย่างใดและประเทศไทยเองยังถูกจัดอันดับนะครับให้เป็นตลาดการค้าสินค้าที่มาจากงาช้างใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกรองจากประเทศจีนอีก
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
วันนี้ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ที่ถ้าเกิดชอช้างหายไปจากพยัญชนะนะคะเราจะให้ความสำคัญยังไงเหมือนเป็นการที่เป็นกุศโลบายด้วยนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าวันนี้ใครติดตามทั้งช่อง Nation TV ของเรานะคะก็จะเห็นว่าทั้งวันเลยก็จะมีการรณรงค์ลักษณะแบบนี้ ซึ่งนะ Nation ได้รับเลือกจาก WWF ประเทศไทยให้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญชอช้างช่วยช้างรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานนี้ของคุณ Noppatjak Attanon ค่ะ
ในทุกๆปีจะมีช้างที่หายไปจากโลกของเราไม่ต่ำกว่า 20,000 ตัว ช้างเหล่านี้ ถูกฆ่าเอางา แคมเปญชอช้างช่วยช้างจึงเกิดขึ้น เพื่อเปรียบเทียบว่าหากวันหนึ่งชอช้างหายไปจากการสื่อสารในชีวิตประจำวัน หรือหายไปจากชื่อของเรา เราจะเห็นถึงความสำคัญของช้าง เทียบเท่ากับอักษรชอช้างหรือไม่
สิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้เนี่ยคืออย่างแรกคือหยุดคิดว่าเราเป็นแค่คนตัวเล็กๆ จะสามารถแก้ไขปัญหาระดับโลก หรือปัญหาระดับประเทศอย่างนี้ได้อย่างไรบ้าง ทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ได้ทั้งนั้น ขอเชิญชวนคนไทยทุกคนร่วมกันแสดงพลังและแสดงออกถึงความรักที่มีต่อช้าง ที่เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของคนไทยทุกคน โดยการให้คำมั่นและปฏิญาณว่าจะไม่ซื้อผลิตภัณฑ์จากงาช้างอีกต่อไป แล้วก็บอกต่อเพื่อนครอบครัวว่าไม่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชนิดนี้
แคมเปญชอช้างช่วยช้างเน้นย้ำถึงความผูกพันของช้างกับคนไทย เช่นในภาษาและตัวอักษร ซึ่งที่ผ่านมาก็มีดาราเซเลบหลากหลายคน เข้าร่วมกระตุ้นจิตสำนึกผ่านแคมเปญนี้ แน่นอนครับว่าไม่ใช่แค่เฉพาะดาราเท่านั้นที่จะเข้าร่วมแคมเปญนี้นะครับ คุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถแสดงออกถึงความรักช้างด้วยกันได้ โดยการถอดพยัญชนะชอช้างออกจากชื่อของทุกคน แต่ว่าใครที่ไม่มีชอช้างอยู่ในชื่อหรือว่านามสกุลก็ลองถอดชอช้างออกจากประโยคเด็ดที่ชอบ หรือว่าจะเป็นชื่อถนนหรือชื่อที่ทำงานที่ทำงานอยู่ก็ได้ แล้วโพสต์ข้อความนะครับ ถ่ายภาพโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่า Facebook แล้วก็ติด #ชอช้างช่วยช้าง และ #WWF Thailand เพียงเท่านี้พวกเราก็สามารถมีส่วนร่วมในการกระตุ้นจิตสำนึกของความรักช้างได้แล้วครับ Noppatjak Attanon เนชั่นทีวี รายงาน